สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับมาพ้อกันคือเก่าช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับมื้อนี้พ่อใหญ่กานต์ให้ซุมลุงเพิ่นมาไถนาโคกพี่น้อง ไถกลบตอฟางเนาะ เพิ่งพ่อใหญ่กานต์ไถซ้าจักหน่อยปีนี้ เพราะว่าไอ้พ่อใหญ่กานต์เพิ่งขนฟางออกน่ะแน่ อัดฟาง ที่นี่บ่มีเวลามาเก็บฟางพี่น้อง เพิ่งมาเก็บฟางได้สองมื้อนี่ อ่า เก็บฟางได้สองมื้อก็เพิ่งจะได้ไถพี่น้องเนาะ มันมันจะแห้งเบิดแล้วเด้พี่น้องนี่ ดินความชื้นมัน อ่า ทางใต้นี่ก็ความชื้นยังหลงเหลืออยู่ แต่ว่าเหลือบ่หลาย เนี่ย ไถเกือบจะบ่เข้าละ เกือบจะบ่ดีละพี่น้อง ถ้าแห้งกว่านี้เห็นบ่ทางพี้แห้งเบิดละเนี่ย ขาวจางปางละดินน่ะ ทางพี้เห็นเป็นดินนาดินถ้ำพี่น้อง ปนปนปนนาดินดากเนาะ นาดินถ้ำนา ดินมันจะออกแข็งๆ มีหิน มีหิน มีหินหน่อยๆแน่ๆ หินบล็อกปอกแป๊กเนี่ยนะ หน่อยๆพี่น้อง นี่ อ่า แต่ว่าไถมันก็เข้าอยู่พี่น้องเนาะ รถไถสี่สิบแรงก็สามสิบหกแรง รถไถสองคันก็ก็ยังเข้าอยู่พี่น้อง ไถมันก็ได้ซ้ำเนี่ยเนาะ ไถกลบตอฟาง มันบ่แม่นรถไถใหญ่เนาะ อ่า กลบตอฟางพอได้ฆ่าหญ้าไปนำ พอได้ อ่า พอได้กลบตอฟาง อ่า ให้มันเป็น ให้มันกลบ ให้มันหมักอยู่ในนี่ เวลาฝนตกมา มันก็สิเน่าสิมูลกลายเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ สารอาหารก็จะมีอยู่ในดินนั่นนะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่กานต์จะเฮ็ดแบบนี้สักสามปีต่อเนื่องพี่น้อง เพราะว่าสามถึงสี่ปีพุ้นเด้ อ่า สภาพดินเฮาถึงจะกลับมาอุดมสมบูรณ์ได้พี่น้องเนาะ อ่า เฮาเฮ็ดแบบนี้ ปุ๋ยทั้งนั้นแหละ พวกเศษฟางเศษหญ้าแห้งนี่ เวลาหมักหมมไปมันก็กลายเป็นปุ๋ยพี่น้อง อ่า ก็จะกลายเป็นปุ๋ยเนาะ พอตอนนี้ปุ๋ยยูเรียกระสอบละพันปลายแล้วเด้พี่น้อง <laughs> จังหวัดบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่พ่อใหญ่กานต์ไปซื้อมา อ่า ซุ่มเอามาใส่มันน่ะพี่น้อง เอามาใส่มันเดือนสี่นั่น อ่า เอามาใส่มันเดือนสี่เดือนสิบเอ็ดนั่น ตอนนี้ซื้อ ซื้อ อ่า ซุ่มไทบ้านพ่อใหญ่กานต์ ชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ซื้อมาใส่ อ่า นาปัง ซุ่มเป็นเฮ็ดนาปังแน่ ซุ่มเป็นเฮ็ดไอ้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แน่นั่นน่ะ ซื้อมากระสอบละพันปลายแล้วพี่น้อง โอ้ย อ่า พันสามแล้วพี่น้อง กระสอบหนึ่งพันสามละ มัน มันมาถึกเด้พี่น้อง เนาะ มันแพงขึ้นมาเด้ มันบ่แม่นว่ามันอยู่โตเด้ มันยังแพงขึ้นมาอยู่เด้อ ปุ๋ยอ่ะ ซื้อบ่ไหวแล้วเนาะ แต่ว่ามันมันจำเป็นมันก็ต้องซื้ออยู่ดีน่ะล่ะพี่น้อง ถ้ามันจำเป็นมากก็ต้องซื้ออยู่ดีหั่นล่ะ อ่า นี่พ่อใหญ่กานต์ไถกบไว้ซะก่อน นี่ไถมันก็ยังโอเคอยู่มันก็ยังเข้าอยู่ อันนี้มันสี่สิบแรงเนาะสี่สิบแรงก็จะเข้าดีกว่าสามสิบหกแรงจักหน่อย รถไถ แต่มันมันก็ได้ซ้ำหนึ่งนั่นแหละพี่น้องก็ถือว่ามันได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าขี้ไถมันก็ยังเป็นลบเป็นแผลอยู่ อืมพ่อใหญ่กานต์ว่าก็โอเคแล้วพอดินมันก็แห้งไปน้ำเนี่ยนะ จะให้ดีนี่เอาเข้าออกแล้วก็มาไถกบเลยพี่น้องถ้ามันไถได้ไถกบเลยแห้งดีพี่น้องไถก็เข้าดี เออขี้ไถก็จะลบเป็นแปลงามพี่น้องนี่ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าบ่ไถได้พี่น้องนี่ อืมดีกว่าบ่ไถ เอองามอยู่เอ่อไถกบแล้วมันก็ยังไข่อยู่แน่ๆมันค่าหญ้าค่า อันนี้ไปนํเนาะ แต่ให้เทิงๆนี่ให้เทิงๆนี่ก็จะไถคือกันพี่น้องมองนี่นะนาโคกเนาะใต้ป่ามันนี่ล่ะ อ่าแต่ว่าทางต้นจิกนั่นเห็นบ่ ทางฝั่งต้นจิกยาวทางพี่นี่จะไถยากเด้อพี่น้องแต่พี่เป็นหินแหล่เด้อพี่นี่ หินแดงๆนั่นอืมมันจะไถเขายากเด้ทางนั้นน่ะ เออแต่ทางพี่จะโอเคอยู่ อ่าทางเทิงๆพี่จะโอเคอยู่ทางทางฝั่งพี่ อ่าเป็นดินทรายปนน้ำเนาะ ก็มองนี่ก็มีสามไฮ่แค่ไหนเด้พี่น้อง นี่ครับหน้าสามไฮ่ประมาณ ถ้าบ่รวมป่ามันมันก็เฉพาะพื้นที่เฮ็ดนาก็ประมาณห้าหกไร่พี่น้องนี่ ประมาณห้าหกไร่นี่ล่ะ นะรวมพื้นที่เฮ็ดมันมันก็ประมาณเก้าไร่พี่น้องทั้งเบิดอะประมาณเก้าไร่ เอ่อประมาณนี้เนาะประมาณ เออแต่ว่ายังบ่ทันได้วัดได้หยังแบบกิจจลักษณะแบบเป็นทางการ เนาะ นี่แหละครับ นี่เขาเขาไถจังสี่นี่เขาจ้างเขานี่เขาจ้างเพิ่นมานี่รถลุงรถรถเพิ่นก็ลดให้อยู่พี่น้องเนาะรถพี่น้องมันก็ลดให้อยู่ราคานั่น อ่าถ้าตามหลักแล้วก็ไร่ละสองร้อยห้าสิบบาทเขาไถกบนี่ เนาะแต่ว่าเขาได้ปุ๋ยนี่จุลินทรีย์เขาเฮ็ดแบบนี้สักสามปีนี่ดินเขาก็จะอุดมสมบูรณ์เด้พี่น้อง ดินมันก็จะอุดมสมบูรณ์เนาะเขาปลูกหยังก็งามข้าวเขาก็งามโดยบ่ต้องได้ใส่ปุ๋ย หลายไหนๆบ่ต้องได้ใส่ปุ๋ยหลายเลยเนาะก็ประหยัดต้นทุนไปนำ ข้าวเขาก็เป็นเม็ดเป็นง่วงดี นี่แหละครับ หน้าก็ได้พี่น้องหน้าถ้าหากว่าคันแท้มันเก็บน้ำบ่อยู่มีหูหนูหมูเนี่ยมีหูหนูหูปูเนี่ย หูหลายๆนี่มันหัวมันหยังเอาม้างออกไหมพี่น้อง ม้างออกแล้วก็หึ่นคันแท้ไหมเนาะ ไอ้ซุ่มมันเก็บน้ำบ่อยู่ก็เฮ็ดคันแท้มันสูงๆใหญ่ๆจักหน่อยนึงเนาะ เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดมันดีๆไปเลย ถ้าว่าเฮาเฮ็ดได้แล้ว หน้าปีต่อๆไปก็น้ำเฮาก็อยู่ผลผลิตเฮาก็ได้สูงพี่น้องมันก็คุ้มอยู่ ลงทุนไปปีนึงนี่ ก็คุ้มอยู่ได้พี่น้องเนาะ นี่แหละครับตอนนี้ชุมชนแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ซุ่มที่เพิ่น กำลังไล่ไถกบกันอยู่พี่น้องอ่ากำลังไล่ไถกบต่อฟางซึ่งพ่อใหญ่กานต์เอาฟางออกแล้วให้เขามาอัดเป็นฟางก้อน อ่าเรียบร้อยแล้วกะ พอเอาฟางออกเรียบร้อยกะ นี่แหละครับมาไล่ไถกบกันเนาะ อ่า ซุ่มคนที่เพิ่นเอาฟางออกเร็วเพิ่นก็ได้ไถกบเร็วของพ่อใหญ่กานต์มันค่าเวียกค่างานอย่างอื่นนํพี่น้องเนาะ ก็เลยก็เลยสาจักหน่อยนึงก็เลยสาจักหน่อยนึง เออ นี่แหละครับ สามไฮนะมองนี่มีสามไฮพื้นที่ประมาณห้าหกไร่พี่น้องไฮน้องนี่ก็ประมาณสามไร่ล่ะ เนาะตอนแรกพ่อใหญ่กานต์ว่าจะขึ้นคันแท้ทางไตอยู่เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งซะก่อน อ่าถ้าขึ้นคันแท้ทางไตก็ต้องเอารถไถใหญ่มาดันอีกจักหน่อยนึงพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็ให้มันเป็นปุ๋ยซุ่มที่มันอันนี้ซะก่อน จะเฮ็ดคันแท้เก็บงานอีกจักหน่อยนึงประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละรถไถใหญ่ก็ได้บ่หลายดอก ถ้าเอาบ่เก็บงานกับมันก็จะหัวจะมุน อ่ายามเฮาพุ่นเด้ฝนตกมาน้ำหลายๆต้องการน้ำนี่น้ำหัวออกเบิด เข้าเพิ่นหน้าเพิ่นนี่น้ำเต็มหนึ่งหน้าเฮานี่บ่มีน้ำนี่หญ้าขึ้นเด้อพี่น้องบ่มีน้ำ <laughs> หญ้าขึ้นเต็มหนึ่งเบิ่งเหลียวเบิ่งหน้าเพิ่นนี่น้ำเต็มหนึ่งเข้าก็งามนี่ หน้าเจ้าของนี่โอ้ยขาแต่ไปอัดคันแท้อยู่หั่นบ่ไหวเลยพี่น้อง <laughs> เออเนาะ บ่ไหวอ่ะแบบนี้ เออต้องเฮ็ดมันตั้งแต่หัวปีนี่แหละพี่น้องเพราะปีต่อๆไปมันก็เฮ็ดแล้วก็แล้วบ่ได้บ่ได้เฮ็ดหลายเที่ยวเฮ็ดเที่ยวเดียวก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะครับคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะไถกบนาโคกครับ เออนี่ลุงเล็กเด้อครับนี่ลุงเล็กเนี่ย อ่าลุงเล็ก อ่านพูนอาป๊อบเนี่ยอาป๊อบอ่าอาป๊อบเพิ่นก็เอารถพอลุง รถพอมามาไถครับเนี่ย เออพอมาเล่าอายุหลายแล้วแล้วก็ บ่แข็งแล้วนะแล้วก็ อายุหลายแล้วก็ยากลำบากก็ให้ลูกให้หลานมาขับรถไถเนี่ยให้ลูกให้หลานมาขับรถไถไถให้พี่น้องเนาะรับจ้างไปนำ ก็พอได้ปันเงินไปใส่กันล่ะล่ะพี่น้องเนาะ พอได้เงินไปใส่นำอืม อ่าพอมีรายได้ในชุมชนบ้านเฮาเนาะครับเนาะก็ซอยเหลือเอื้อเฟื้อเออเกื้อกูลกันไปจังสี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ยากเย็นหยังดอกเนาะถ้าเว้ากันเข้าใจถือข้อกันมันก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะก็เป็นจังสี่ล่ะชุมชนไทยบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะวิถี วิถีชีวิต คนอีสานบ้านเฮาก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็ปันกันกินแค่นั้นล่ะ อืมเงินพอบ่พอเก็บเงินได้ตอนไหนก็ อ่ามีเงินก็จ่ายบ่มีเงินก็เซ็นไว้ก่อนน่ะล่ะ <laughs> เนาะเออ บ่คืออยู่ในชุมชนเมืองใหญ่เนาะจังซั่นบ่ได้เด้พี่น้องถ้าเข้าเซเว่นบ่จ่ายเงินสดบ่เพิ่นบ่ให้เด้พี่น้อง แต่ว่าชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่วิถีชีวิตบ้านพ่อใหญ่กานต์วิถีชุมชนคนอีสานนี่ร้านค้าร้านหยังนี่เซ็นกันเป็นปีๆบ่ได้พี่น้องเงินเล่าลู่ปีบ่นะบ่แม่นเงินรายเดือน <laughs> เป็นเงินลู่ปีพุ่นล่ะว่ารถท้องรถไถก็ขายเข้าแล้วพุ่นล่ะเพิ่นจะจ่ายกันพี่น้อง อ่ารถไถรถเกี่ยวเนี่ย เออ ตอนนี้เงินอันนั้นอันนี้ออกก็หาอะไรเก็บกันพี่น้องมีเงินก็เอาไปจ่ายเพิ่นเออมีเงินก็เอาไปจ่ายเพิ่นหั่นล่ะพี่น้อง อ่ามันมันหลายมันน้อยหมุนท่านบัท่านก็เว้ากันได้พี่น้องเนาะ อ่าขอเพิ่น หมุนท่านบัท่านก็ขอเพิ่นเพราะรายจ่ายมันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ เออรายจ่ายมันก็หลายนี่แหละ อ่าอันนี้รถไถใหม่ออกมาปีนี้เด้อพี่น้องเนี่ยคูโบต้า สี่สิบแรงนี่ อ่า เข้าดีอยู่ดอกนะ อ่าพอมันไถหุดซื่อๆมันก็เข้ารถสามสิบหกแรงก็เข้าดีอยู่พี่น้องเบิ่งทีละนะเห็นบ่ขี่ไถก็พุ่งจวดๆอยู่ อ่าขี่ไถก็พุ่งกดๆอยู่ อ่าก็เข้าดีอยู่เนาะ เข้าดีอยู่ ดินมันก็ยังซุ่มอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก อืม ไปนำกันสองขั้นกันแล้วเร็วเนาะ อ่าแบ่งกันไป แบ่งกันไป อาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ฝากไว้ซ้ำนี่เด้อครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ